ขณะนี้เวลา 9 นาฬิการะบบเลือกพื้นที่ครั้งที่ 1 ได้ปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นกระบวนการหาค่าเรียงใหม่และค่าส่วนกลางที่จะนำมาใช้เป็นผลคะแนนในครั้งที่ 1 ค่ะ จะเริ่มกระบวนการหาค่าเรียงใหม่นะคะ จากการจับลูกปิงปองค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงกล่องที่จะใช้สุ่มค่าเรียงใหม่จากเลขประจำตัวประชาชนค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญสำแดงลูกปิงปองที่จะใช้สุ่มค่าเรียงใหม่จำนวน 6 ลูก เพื่อแทนหลักในเลขประจำตัวประชาชนนะคะ ได้แก่หลักที่ 8 ค่ะ หลักที่ 9 ค่ะ หลักที่ 10 ค่ะ หลักที่ 11 หลักที่ 12 และหลักที่ 13 ค่ะ โดยการหาค่าเรียงใหม่นะคะ จะเริ่มจากหลักหน่วย หลัก 10 หลักร้อย และหลักพันตามลำดับค่ะ ซึ่งจะทำเพียงครั้งเดียวนะคะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่คะลูกปิงปองค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญรองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคล นางสาวเสาวลักษณ์ฉิมจาด จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยค่ะ หลักที่ 12 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ หลักที่ 13 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลัก 10 ค่ะ หลักที่ 9 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักร้อยค่ะ หลักที่ 10 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักพันนะคะ ขอขอบคุณรองผู้อำนวยการค่ะ สรุปหลักที่จะนำมาเป็นค่าเรียงใหม่จากเลขประจำตัวประชาชนนะคะ คือหลักที่ 12 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักหน่วย หลักที่ 13 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลัก 10 หลักที่ 9 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักร้อย และหลักที่ 10 ของเลขประจำตัวประชาชนแทนหลักพันค่ะ สำหรับค่าเรียงใหม่นะคะ ที่เราจับ สลากมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะใช้เป็นค่าเรียงใหม่ตลอดกระบวนการเลือกพื้นที่นะคะ ขอให้น้องๆดูค่าเรียงใหม่ของแต่ละบุคคลได้ที่หน้าแดชบอร์ดค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการจับลูกปิงปองเพื่อหาค่าสุ่มกลางในครั้งที่ 1 นะคะ โดยจะเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงกล่องที่จะใช้จับลูกปิงปองเพื่อหาค่าส่วนกลางค่ะ สำแดงกล่อง โดยตัวเลขที่จะนำมาใช้หาค่าสุ่มกลางนะคะ จะมีตัวเลขคือ1ถึง9เท่านั้นนะคะ ต่อไปขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงลูกปิงปอง โดยเริ่มจากหมายเลข1ค่ะ หมายเลข2ค่ะ หมายเลข3ค่ะ หมายเลข4หมายเลข5ค่ะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข8ค่ะ และหมายเลข9ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ต่อไปจะเป็นการจับลูกปิงปองในหลักหน่วยนะคะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการค้าลูกปิงปองในกล่องหลักหน่วยค่ะ ขอเชิญนางสาววิรัชดาสมุทรศรีนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานคัดเลือกข้าราชการนะคะ จับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยค่ะ ขอเชิญค่ะ ค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือหมายเลข6ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการคะลูกปิงปองในกล่องหลักสิบนะคะ ขอเชิญนางศรีนวลสิริคลินนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานสรรหาบุคคลจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักสิบค่ะ ขอเชิญค่ะ ค่าสุ่มกลางในหลักสิบนะคะ คือหมายเลข1ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการค้าลูกปิงปองในกล่องหลักร้อยนะคะ ขอเชิญรองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลนางสาวชวีวรรณสำเภาจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักร้อยค่ะ ขอเชิญค่ะ ค่าสุ่มกลางในหลักร้อยคือหมายเลข6ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการค้าลูกปิงปองในกล่องหลักพันนะคะ ขอเชิญรองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลนางสาวสวรักษ์ฉิมจับจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักพันค่ะ ขอเชิญค่ะ และค่าสุ่มกลางในหลักพันคือหมายเลข 9 นะคะ สรุปค่าสุ่มกลางจำนวน 4 หลักที่จะนำมาใช้ในครั้งที่ 1 นะคะ ค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือหมายเลข 6 ค่ะ ค่าสุ่มกลางในหลัก 10 คือหมายเลข 1 ค่าสุ่มกลางในหลักร้อยคือหมายเลข 6 และค่าสุ่มกลางในหลักพันคือหมายเลข 9 ค่ะ ขณะนี้ได้ตัวเลขค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางแล้วนะคะ สามารถดูค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางได้จากแดชบอร์ดและลำดับต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการคำนวณ โดยจะนำค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางมาคูณกันเพื่อเป็นผลลัพธ์ และนำผลลัพธ์นั้นมาเข้าฟังก์ชันโมดูโล 10,000 และใช้ผลลัพธ์จากตัวเลข 4 หลักท้าย เรียงจากมากไปน้อยมาใช้ในการจัดสรรพื้นที่ปฏิบัติงานชดใช้ทุนค่ะ โดยในเวลา 9:45 น.นะคะ จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่ทางเว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคล และส่งอีเมลแจ้งผลให้กับน้องๆทราบนะคะ ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ จะดำเนินการเลือกพื้นที่ในครั้งที่ 2 และในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 15 นาทีจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและจัดสรรพื้นที่ในครั้งที่ 2 ค่ะสำหรับน้องๆที่ได้รับการจัดสรรพื้นที่ปฏิบัติงานชดใช้ทุนแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดหนังสือส่งตัวผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคล ในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ได้ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เพื่อนำไปรายงานตัวปฏิบัติงานชดใช้ทุนที่ส่วนราชการที่ได้รับการจัดสรรในวันที่ 2 กันยายน 2567 นะคะ ซึ่งในประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการจัดสรรในแต่ละรอบนะคะ จะมีข้อมูลของผู้ประสานงานระดับเขต ระดับจังหวัด ให้น้องๆสามารถดูรายละเอียดของผู้ประสานงานได้ตาม QR code ที่จะแนบไว้ในประกาศในแต่ละรอบนะคะ ขอให้น้องๆโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ